สวัสดีครับ เหรียญกระสาบในสมัยรัชกาลที่ 5 ที่เป็นแบบเนื้อเงิน ที่เป็นแบบพิมพ์พระบรมรูปรัชกาลที่ 5 ตราแผ่นดิน ที่จะพบเจอวางขายตามตลาดขายเหรียญและตามเว็บไซต์ออนไลน์ได้อยู่บ่อยๆนั้น ก็คงจะเป็นแบบพิมพ์ที่ไม่มีร.ศ.ซึ่งในคลิปนี้ ผมก็จะได้นำเสนอข้อมูล ทางด้านราคา ที่ซื้อขายกันอยู่ ในปีปัจจุบันนี้ มาให้ได้รับชมกันนะครับ โดยเหรียญแรกนะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่ผมซื้อมาจากเว็บไซต์ออนไลน์นะครับ ในราคา 500 บาท ดูจากรูปนะครับ ที่ด้านหน้าเหรียญและด้านหลังเหรียญนะครับ ก็จะเห็นความชัดเจนของลวดลายอยู่บ้างนะครับ ตัวหนังสือก็ดูคมชัดนูนเด่น สีของผิวเหรียญนะครับ ก็จะดูเป็นสีของเนื้อเงิน ที่คาดว่าน่าจะมีการขัดล้าง จนดูเป็นสีขาวสะอาดตานะครับ เหรียญที่ได้รับมานะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่ผมซื้อมาจากเว็บไซต์ออนไลน์เหมือนกันนะครับ ในราคา 500 บาทนะครับ ดูจากด้านหน้าเหรียญนะครับ และด้านหลังเหรียญนะครับ ก็ยังคงมีความชัดเจนของลวดลายอยู่นะครับ ตัวหนังสือก็ดูมีความชัดเจน นูนเด่นขึ้นมา สีของผิวเหรียญนะครับ ก็จะดูเป็นลักษณะของสีเงินเก่านะครับ อาจจะถูกล้างผิวเหรียญมาบ้างแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญนี้ ก็จะดูเป็นสีขาวนวลๆนะครับ เหรียญที่ได้รับมานะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับ ถัดมาอีกเหรียญนะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่ผมซื้อมาจากอีกเว็บไซต์ออนไลน์หนึ่งนะครับ ในราคา 410 บาทนะครับ ดูจากรูปด้านหน้าเหรียญ ก็จะเห็นมีรอยตอกตีตาไว้นะครับ อยู่ที่บริเวณพระพักตร์ของพระบรมรูปรัชกาลที่ 5 นะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ ก็จะมีรอยสึกอยู่บ้างนะครับ ส่วนตัวหนังสือ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ก็ดูมีความชัดเจน นูนเด่นดีอยู่เหมือนกันนะครับ สีผิวของเหรียญนะครับ ก็จะดูเป็นสีคล้ำๆหน่อยนะครับ ซึ่งก็เป็นลักษณะของสีผิวของเหรียญเงินเก่านะครับ เหรียญที่ได้รับมานะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับ ถัดมาอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ก็ซื้อมาจากเว็บไซต์ออนไลน์เหมือนกันนะครับ ในราคา 300 บาทนะครับ ดูจากรูปด้านหน้าเหรียญนะครับ ก็จะเห็นมีรอยสึก รอยขีดข่วน และที่ด้านบนของเหรียญนะครับ ก็จะมองเห็นลักษณะของการติดห่วง แต่ว่าถูกตัดห่วงเชื่อมออกไปแล้วนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ ก็ยังพอมีลวดลายที่ชัดเจนดีอยู่นะครับ แต่ก็ยังเห็นรอยมีการเชื่อมห่วง แล้วก็ตัดห่วงออกไปแล้วเหมือนกันนะครับ สีผิวของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นผิวที่มีการขัดล้างผิวเหรียญมาแล้วนะครับ จนดูออกเป็นสีขาวแบบนวลๆนะครับ เหรียญที่ได้รับมานะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับ ตรงจุดนี้นะครับก็จะเห็นมีรอย ที่เคยมีการ เชื่อมติดห่วงไว้อยู่นะครับ และเหรียญสุดท้ายนะครับ ก็จะซื้อมาจากเว็บไซต์ออนไลน์เหมือนกันนะครับ ในราคา 360 บาทนะครับ ดูจากรูปนะครับแบบไกลๆเนี่ย ก็ยังจะพอเห็นว่า เหรียญมีการสึกไปบ้างแล้วนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ สีผิวของเหรียญนะครับ ก็น่าจะมีการขัดล้างมาแล้ว จนออกเป็นสี ขาวแบบ สีเงินปกตินะครับ เหรียญที่ได้รับมานะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับ ลองนำเหรียญมาชั่งน้ำหนักดูนะครับ เหรียญแรกนะครับ ก็จะหนักอยู่ 15.0 กรัมนะครับ เหรียญที่2นะครับ เหรียญนี้หนักอยู่ 15.1 กรัมนะครับ เหรียญที่3นะครับ หนักอยู่ 15.2 กรัมนะครับ เหรียญที่4นะครับ หนักอยู่ 15.2 กรัมนะครับ และเหรียญที่5เหรียญสุดท้ายนะครับ หนักอยู่ 15.2 กรัมนะครับ หวังว่า เมื่อได้รับชมคลิปนี้กันแล้วนะครับ จะเป็นข้อมูล และแนวทาง สำหรับผู้ที่สนใจ สะสมเหรียญกระสาบ กันได้บ้างนะครับ ขอบคุณ สำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ